สวัสดีตอนกลางคืนนะครับผมนี่กำลังจะรีดผ้าครับผม เพิ่งรู้นะจะบอกว่าเพิ่งรู้ว่ามันมีเพลงสำหรับตอนรีดผ้าด้วยนะครับก็คือเราเปิด Spotify ใช่ไหม แล้วเราก็ ต่อ Google เนี่ยแล้วก็บอก Google ว่าเนี่ยหาเพลงสำหรับตอนรีดผ้า แล้วมันมีจริงๆนี่ฟังอยู่แบบขำมากมันก็เป็นเพลงแบบอารมณ์ดีๆนะครับคือ ไม่ได้เปิดชัดมากนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับก็เลยอาจจะแบบ เปิดแบบคลอๆอยู่ข้างหลังนะครับอันนี้กำลัง เติมน้ำนะครับใส่ตัว ที่รีดผ้าอย่างหนึ่งนะครับ เวลา เครื่องรีดผ้าพวกนี้ครับ ถ้าไม่ใช้บ่อยมันจะออกอาการนะครับจะบอกของผมออกอาการแล้วมันดูแบบเหมือนจะพัง คือซื้อมาพอเราแบบใช้น้อยเงี้ยมันจะแบบ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปุ่มเปิดปิดอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยแบบ work นะครับอันนี้ก็ รอนะฮะ แล้วก็วันนี้ ไป ใส่น็อตล้อมานะครับผมอย่างที่ลงไปนะฮะก็คือเป็นน็อตล้อกันขโมยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขโมยขโจรเยอะนะจอดรถเห็นเขามีคลิปนะครับแค่2 นาทีนะครับก็ถอดล้อเราหมดเลยนะครับล้อมันขายได้นะครับอันนี้ มาแล้วนะน้ำ <coughs> นะครับ ปุ่มเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ ก็จะสะดวกนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ เป็นกางเกงปากเซียนมากครับถ้าเรารีดด้วยเตาธรรมดาจะตายคือผมเป็นคนไม่รีดผ้าด้วยเตารีดนะครับไม่ถนัดจริงๆก็พอรีดได้ดังนั้นนะครับผมจะใช้เป็นเครื่องแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็ดูกางเกง pattern เนี่ย ก็จะยากนะครับแล้วมันก็จะ ยับเงี้ยต้องใช้ที่รีดอย่างนี้นะจากโอ้ตายแล้วน้ำออกเต็มเลย นี่นะครับ ก็ถ่ายไปเรื่อยครับผม ไม่นานครับมันก็เรียบเนี่ยสังเกตปุกๆป่ะ เนี่ยพอไม่ใช้นานๆนะครับมันจะไม่ smooth นะครับก็คือจริงๆเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทุกเครื่องนะครับแนะนำนะครับว่า ให้ใช้ตลอดนะครับให้มีความแบบ เหมือนจะซื้อมาเก็บนะครับพอซื้อมาเก็บเนี่ยเขาจะมีปัญหานะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับใช้พวกนี้ครับผมมันจะมีความชื้นสะสมอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยพอเสร็จอย่าเพิ่งเก็บเข้าตู้นะครับก็คือให้ เอา ผึ่งราวแขวนไว้ก่อนนะผมจะมีแบบเหมือนราวแขวนเสื้อนะครับที่เอาไว้ใส่ในช่วงนี้นะครับเอาไว้ ก็จะ ช่วยให้มัน เรียกว่า ไม่ชื้นนะเนี่ยนะดู เสียงดูเสียง เวอร์มาก ผ้าส่วนใหญ่ที่ผมเลือกใช้นะครับ จะ รีดไม่ค่อยยากครับพอรีดไม่ยากมันก็สบาย คือจริงๆเราไม่ควรจะใส่เสื้อผ้าที่มัน มีปัญหาเยอะนะครับ ผ้าส่วนใหญ่ก็ที่ใช้ก็จะเป็นแบบคอตตอนนะครับคอตตอนแล้วก็ มีพวกโพลีบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น มีส่วนใหญ่เป็นลินินนะครับแต่ลินินเนี่ยจะ ไม่ค่อยรีดเท่าไหร่นะครับ ให้เขายับตามธรรมชาติ ก็รีดเล็กน้อยนะครับพอนิดๆหน่อยๆ เสื้อผ้าครับ พอดีอันนี้ย้ายบ้านใช่ไหมย้ายบ้านเนี่ย คือเราก็จะเจอนะครับสรุปเยอะสุดของบ้านนะครับ เป็น ดูเสียงดูเสียง เยอะสุดของบ้านนะครับ จะเป็นเสื้อผ้านะครับที่ย้าย นะครับ ก็ ขนาดว่าไม่ค่อยซื้อแล้วนะ แล้วอีกอย่างครับ เราจะเจอว่าแบบพอเก็บเสื้อผ้าไว้นานๆมันอับครับพอมันอับเนี่ยมันก็จะ ต้องซักใหม่ครับ นี่ซักใหม่เยอะมากครับผมเอามานั่งซักใหม่นะ จะได้กลิ่นสะอาดแล้วก็ถือโอกาสวนใส่เลยนะครับ เคล็ดลับก็คือ เสื้อผ้าครับ เอาหมอมาแยกดูนะครับ แล้วผมก็จะเอามาจัดนะฮะอาทิตย์นี้ใส่อะไรเงี้ย มันจะได้วนไปทั่วครับผม เพราะอย่างนั้นนะพอเราไม่เคยแบบเอามาจัดนะครับบางตัวซุกเอาไว้นะฮะเราก็จะไม่เห็นแล้วเราก็จะลืมเข้าไป ดูดิ นี่ไม่ได้เสียงนั่นนะ นี่คือเสียงเครื่องนะครับ อันนี้คือเก็บไว้นาน ใช้น้อยนะครับ แต่พอใช้ไปเรื่อยเนี่ย เสียงก็จะหาย นี่นะครับ สังเกตป้ามันก็จะเรียบแต่ด้วยความมันทิ้งตัวนะครับ มันก็จะมีความแบบ ดูเหมือนไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ นี่ อันนี้ผ้าลินินนะครับ สังเกตนะ ผ้าลินินนะครับ ใครว่าซักอบแล้วไม่เรียบนะ นี่คือซักอบนะครับ แล้วก็เหมือนใส่ไม้แขวนไว้นะครับ เรียบนะครับ อยู่ที่ เอาจริงๆก็อยู่ที่ เครื่องเราด้วยนะครับ เครื่องตัวซักอบนะครับ ผมก็ใช้ของที่บอกของ Bosch นะครับ ผมเป็นซักอบ เพราะว่าผมว่า ประหยัดเวลากว่า แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ ในการที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องมีสองเครื่องแล้วเราไม่ต้องย้ายผ้านะ อันนี้นิดนึงนะครับ พอดีมันไม่ค่อยยับใช่ไหมครับ เราก็แค่ผ่านๆ ส่วนใหญ่ตรงปลายนะครับ มันจะแบบยับๆดูไม่เนียบ นะ ก็ดูเรียบร้อย เดี๋ยวเราผึ่งไว้นะครับ มันจะคลายตัวอีกนะครับ นี่เป็นตัวอย่าง อันนี้รีดไว้ครึ่งเดียว ไม่เห็นว่าปลายมันจะยับๆนะครับ เนี่ยเราก็เฉพาะตรงปลาย ค่อยๆนะครับ มันเป็น เรียกว่า เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย หลายๆอย่างนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง เหมือนเสื้อผ้าแบบเนี้ยบกริบ กีบงงนะฮะ เพราะบางทีการใช้ความร้อนเยอะๆเนี่ยนะครับ ผ้าพังนะฮะ ผ้าพัง ผ้าเป็นเงา นะครับ เสื้อไม่ได้ขาดนะครับ ดีไซน์เป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> แล้วเสื้อขาวนะครับ ใครใส่บ่อยๆนะ ใครใช้นะครับ เสื้อขาวเนี่ย พยายามใส่นะครับ อย่าเก็บเอาไว้นะครับ เก็บเอาไว้มันจะเหลืองนะครับ โอ้โหโอ้โห อันนี้นี่เหมือนกัน ผมก็ ซักเสร็จแล้วก็ อบนะครับ สังเกตว่านิดเดียวเอง นิดๆนะครับ ดูเหมือนไม่ตั้งใจนะ แต่จริงๆมันแค่นี้จริงๆ ก็แบบ ก็ดูโอเคแล้ว ไม่ได้แต่ผมอาจจะแบบไม่ได้ใส่สไตล์ที่บอกไม่ใส่สไตล์แบบ กีบงงนะครับ อันนี้อ่ะตัวนี้ยับหน่อยนะครับตัวนี้ยับหน่อย ค่อยๆไล่นะครับ นี่ค่อยๆนะครับ จับแล้วก็ลูดไป สบายๆครับผม เราก็จะเห็นว่ามันค่อยๆเรียบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู สังเกตป่ะครับ เห็นไหมเรียบขึ้นนะฮะ ถ้าเทียบกับ ตรงบริเวณด้านล่างนะ ด้านบนก็จะเรียบขึ้นนะครับ แล้วก็สบายด้วยไม่หนัก ไม่เหนื่อยแรงนะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกชิ้นนะครับที่แนะนำให้ใช้กันนะครับผม ก็ลองดูนะครับ ยังมีอีกหลายตัวเดี๋ยวผมไปรีดก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ